เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีเริ่มชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทครับ เงียบสงบร่มรื่นจัดสรรไว้อย่างดีสวยงามครอบครัวใหญ่ดูได้สบายครับมีบ้านให้หลายหลังในพื้นที่เลยครับเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะตกแต่งไว้อย่างดีรอบๆก็เป็นสวนครับไม่แออัดไม่วุ่นวายเงียบสงบเป็นส่วนตัว บนพื้นที่2งาน ตัวที่ดินหน้ากว้าง26เมตรลึก31เมตรครับ มีบ้านหลังใหญ่ครับ4ห้องนอนเลย3ห้องน้ำ ก็มีระเบียงนะครับไปนั่งเล่นรับลมชมวิวขนาด3x9เมตรครับตัวระเบียง แล้วก็มีออฟฟิศ2ชั้นครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำครับเป็นโฮมออฟฟิศทำเป็นห้องพักห้องอยู่อาศัยได้ ก็มีเรือนรับรองอยู่นะครับเรือนรับรองขนาด5x5เมตร กับที่จอดรถนะครับจอดได้6คันเลยทีเดียวมีน้ำบาดาลใสสะอาดใช้ได้ตลอดทั้งปี มีครัวนอกบ้านให้ด้วย ประตูรั้วแบบเลื่อนอัตโนมัติครับประตูอัตโนมัติ บ้านพร้อมที่ดินครับแถมแอร์ให้ทุกห้องนะครับติดสแตนเลสกันขโมยด้วย ลงต้นไม้ไว้เยอะครับสวยงามไม้ประดับไม้มงคลหลายอย่างเลยเจ้าของลงไว้เป็นแสนเลยครับสำหรับต้นไม้ตกแต่งนี่ครับ สุดคุ้มครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆแปลงนี้อยู่จังหวัดระยองครับใกล้กับนิคมวา มีพิกัด GPS Location อยู่ที่ใต้คลิปครับสามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นกันถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ 3,750,000 บาทนะครับ คุ้มๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ